ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ เคล็ดลับที่อยากบอก ก้าวเท้าไหนก่อนออกจากบ้านพาดวงดี กวาดทรัพย์เข้ากระเป๋า มีแต่รวย มีแต่เฮง ต้องทำตามนี้ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดโชค รับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ก้าวเท้าไหนก่อนออกจากบ้าน พาดวงดี กวาดทรัพย์เข้ากระเป๋า มีแต่รวย มีแต่เฮง ต้องทำตามนี้ ก้าวเท้าไหนออกจากบ้าน ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไป ไฟเริ่มไหม้สบง อภินิหารของหลวงปู่เข็ม เดินลุยไฟได้ยังไม่สบงเลย แล้วคนธรรมดาอย่างเราอาจจะตัวหงิกไฟลามไปตั้งแต่ก้าวแรกแล้วค่ะ ฉะนั้นการก้าวเท้าจากบ้านคือการสร้างขวัญกำลังใจ และเสริมสิริมงคลในการเริ่มต้นวันใหม่ เนื่องจากหลายคนมีความเชื่อกันว่า เท้าของทุกคนมีพลังอำนาจแฝงอยู่ การจะก้าวเท้าซ้ายหรือเท้าขวาก่อนนั้น จะมีความเกี่ยวข้องกับฤกษ์งามยามดี และค่อนข้างที่จะมีผลกับเรื่องที่คุณจะออกทำเสมอ รวมถึงเคล็ดลับต่างๆก่อนออกจากบ้าน ก็อาจจะทำให้คุณมั่นใจ และมีโชครับทรัพย์ตลอดไปเลยก็ได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็จะมีเคล็ดลับก่อนออกจากบ้านมาฝากท่านผู้ฟังกันด้วยค่ะ ลำดับแรกสำหรับวันธรรมดานะคะ ให้ท่านผู้ฟังทำตามนี้ให้ได้นะคะ อย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียวค่ะ 1. คือทำจิตใจให้สดชื่น และไม่ควรพูดคำหยาบ เพราะเชื่อกันว่าหากเริ่มต้นวันใหม่ด้วยสิ่งที่ดีๆ ก็จะทำให้มีความสุข และโชคดีไปตลอดทั้งวันค่ะ แต่หากเริ่มต้นของวันด้วยความมัวหมอง ก็จะทำให้เจอแต่กับปัญหาและอุปสรรคตลอดทั้งวันค่ะ 2. ไม่ควรใช้จ่ายเงินแบบหนักๆในช่วงเช้า เพราะจะทำให้วันนั้นเสียฤกษ์ หรือหากจะไปเสี่ยงดวงก็จะหวังผลยาก แต่สามารถใช้จ่ายเรื่องอาหารการกินได้ค่ะ 3. สำรวจบ้านของตนเองไม่จำเป็นต้องทำทุกวัน แต่ควรสำรวจบ้างว่าตั้งแต่บ้านถึงประตูมีอะไรที่เกะกะขวางทางอยู่หรือไม่ เช่น ประตูฝืด เพราะอาจจะหมายถึงหนทางชีวิตที่ไม่ราบรื่น ทางที่ดีก็ควรจัดการของที่อยู่ในบ้านไม่ให้เกะกะขวางทาง ซึ่งจะเป็นการทำให้หนทางชีวิตราบรื่นไม่มีอุปสรรคค่ะ สำหรับวันพิเศษหรือวันที่หวังผลมากเป็นพิเศษนั้น ให้ปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. การสวมเสื้อผ้า นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญมาก ควรใส่เสื้อมงคล โดยเฉพาะหากวันนั้นมีธุระสำคัญที่หวังผลมากๆ เพราะสีเสื้อนั้นนับว่าเป็นสิ่งแรกที่เห็นได้ด้วยตาเพื่อเสริมดวง ก่อเกิดโชคลาภเงินทองในแต่ละวันนั้นควรเลือกใส่และเลือกใส่สีเสื้อตามวันเกิดดังต่อไปนี้ค่ะ วันจันทร์ควรใส่เสื้อสีม่วง ส่วนสีกาลกินีห้ามใส่ก็คือสีแดง วันอังคารควรใส่สีส้ม ส่วนสีกาลกินีห้ามใส่คือสีเหลืองและสีขาว วันพุธควรใส่สีดำและสีเทา ส่วนสีกาลกินีห้ามใส่ก็คือสีชมพู วันพฤหัสบดีควรใส่สีแดง ส่วนสีกาลกินีห้ามใส่ก็คือสีม่วง วันศุกร์ควรใส่สีชมพู ส่วนสีกาลกินีห้ามใส่ก็คือสีดำและสีเทา วันเสาร์ควรใส่สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ส่วนสีกาลกินีห้ามใส่ก็คือสีเขียว และวันอาทิตย์ควรใส่สีเขียว ส่วนสีกาลกินีก็คือห้ามใส่สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน อย่างที่สอง หาอาหารกินก่อน ควรจะเป็นที่ทานง่าย คล่องคอ หรือถ้าไม่มีจริงๆ ก็ดื่มน้ำเปล่าก็ได้ อีกเคล็ดลับหนึ่ง ก่อนออกจากบ้านในแต่ละวัน ตามตำราวิถีโบราณ โดยหมอกิจคอนเฟิร์ม ท่านได้บอกถึงข้อปฏิบัติก่อนออกจากบ้านในแต่ละวัน โดยท่านได้บอกว่า ออกจากบ้านวันอาทิตย์ ให้เอาน้ำล้างหน้า ล้างตาก่อน ออกจากบ้านวันจันทร์ ให้แกล้งนอนงีบสัก3 นาที ก่อนออกจากบ้าน ตามเคล็ดมงคล ออกจากบ้านวันอังคาร ให้ทานของหวานก่อนออกจากบ้าน ออกจากบ้านวันพุธ ให้ทานอาหารที่เป็นเส้นใหญ่ ออกจากบ้านวันพฤหัสบดี ให้เอาขี้เถ้าที่เตา หรือเอาแป้งมาเจิมหน้าผาก ออกจากบ้านวันศุกร์ ให้ทำเป็น ชักช้า หลงนี่ หลงนั่น กลับไปหยิบของแล้วออกจากบ้าน ออกจากบ้านวันเสาร์ ให้แกล้งทำเป็นโกรธ โมโห อีกเรื่องหนึ่งคือ ฤกษ์เวลาในการก้าวเท้าออกจากประตูบ้าน ครูบาอาจารย์ท่านว่าก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ให้ก้าวเท้าออกในเวลาที่ลงท้ายด้วยเลข 9 เช่น 8 นาฬิกา 9 นาที อย่างนี้เป็นต้นไป โดยให้เรายึดนาฬิกาของเราเป็นหลัก แต่ความเชื่อของชาวเอเชียโบราณ รวมไปถึงไทยเราด้วย เชื่อกันว่า เท้าซ้ายมีโชคไหลเวียน มีความอ่อนโยนมากกว่าเท้าขวา แต่ไม่ว่าจะเป็นก้าวเท้าซ้าย หรือเท้าขวาก่อน ก็ถือว่าล้วนแล้วแต่มีความโชคดี ขึ้นอยู่กับคุณที่กำลังจะไปทำดังต่อไปนี้ 1. สำหรับผู้ที่จะมีการสัมภาษณ์งาน ติดต่องาน ควรก้าวเท้าซ้ายก่อนออกจากบ้าน ถือว่าเป็นพลังแห่งความอ่อนโยน ช่วยเหลือในเรื่องของการพูดคุยเจรจา บุคลิกภาพจะดูดี โดดเด่น ทำให้การทำงานจะเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ 2. สำหรับผู้ที่จะไปสอบ ควรก้าวเท้าซ้ายก่อนเข้าห้องสอบ ถือว่าเป็นพลังจากอำนาจของเท้าซ้าย จะช่วยเสริมความมั่นใจ และสมองไหลลื่น 3. สำหรับผู้ที่มีนัดเดทครั้งแรกกับคนรัก ควรก้าวเท้าซ้ายก่อนออกจากบ้าน ถือว่าเป็นการสร้างความเย้ายวนใจ ให้เป็นที่ถูกชะตากับฝ่ายตรงข้ามมากยิ่งขึ้น แสดงพลังแห่งความอ่อนโยน ความน่าประทับใจ ดูมีออร่าดึงดูด และ 4 สำหรับผู้ที่จะไปเสี่ยงโชคเล่นหวย เล่นการพนัน ควรก้าวเท้าขวาก่อนออกจากบ้าน เชื่อกันว่าจะโชคดี รับทรัพย์ รวย เฮง ก็ถือว่าร่างกายด้านซ้ายของมนุษย์เป็นพลังงานที่อ่อนแอกว่าด้านขวา ที่มีความแข็งแกร่งกว่า ทำให้เปรียบเหมือนอัศวินนักรบโบราณ ก้าวเท้าขวาก่อนจะไปออกรบ ออกศึก ซึ่งมีโอกาสได้ว่าจะมีชีวิตรอดกลับมา พร้อมชัยชนะสูง ท่านผู้ฟังคะ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้ว บางคนอาจจะมีประโยคหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวแน่ๆว่า แล้วขวาร้ายซ้ายดีที่ได้ยินกันบ่อยๆล่ะ คืออย่างไร สำหรับเรื่องนี้ สมัยก่อนคนที่มีความเชื่อว่าคนเราต้องถนัดมือขวาเท่านั้น ส่วนพวกที่ถนัดซ้ายเป็นพวกประหลาด ซึ่งความเชื่อนี้ถือว่าเป็นความเชื่อผิดๆที่เล่าขานต่อกันมา จึงกลายเป็นว่ามีอิทธิพลต่อความเชื่อ การปฏิบัติตัวสังเกตได้ว่า สมัยก่อนตามโรงเรียนจะสอนให้เราเขียนหนังสือแค่มือขวาเท่านั้น แม้จริงๆแล้วเด็กคนนั้นอาจจะไม่ได้ถนัดขวาก็ตาม สิ่งเหล่านี้ก็สามารถลบล้างด้วยความรู้ ความเข้าใจ และการปรับตัว หากเรามองว่ามันดี มันก็จะดี เหมือนกับเรื่องการก้าวเท้าออกจากบ้าน และการปฏิบัติตัวก่อนออกจากบ้าน ที่ได้เล่ามาให้ฟังนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เข้าใจได้ว่าการก้าวเท้า ไม่ว่าจะเป็นการก้าวเท้าซ้าย หรือเท้าขวาก่อนนั้น ถือว่าล้วนแล้วแต่เป็นความโชคดี ส่วนนักเสี่ยงโชค ขอหวยทั้งหลายที่มีภารกิจไปเสี่ยงดวง ขอหวย ก็ลองก้าวเท้าขวาออกจากบ้านกันดูนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับ ที่อาจจะพาให้คุณได้โชค ถูกหวย ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ก็เป็นไปได้ค่ะ เชื่อไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละคนด้วยนะคะ แต่ที่แน่ๆ หากคุณปฏิบัติตัวก่อนออกจากบ้าน ด้วยการคิดดีทำดี พูดดี เชื่อว่าจะเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยสิ่งดีๆ และจะทำให้มีความสุขได้ หากมีโอกาสควรทำบุญตักบาตรทุกวัน หากไม่มีเวลาก็ให้ทำบุญเฉพาะวันเกิดของตัวเอง หรือ ยกมือไหว้พระในบ้านแทน ก็จะเสริมสร้างบุญด้วยความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตของท่านอีกด้วยค่ะ ท่านจะร่ำรวย มีเงินทอง มีโชคมีลาภ และประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดี นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆ มาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ